เอาครับวันนี้ หลังจากที่เขาเลียไม้ครับเลียไม้เอาโซ่ติดกับลูกหนูเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
โซ่ใส่ลูกหนูติด ติดโซ่ใส่ลูกหนูเราก็เลียไม้นะครับได้เป็นท่อนวันนี้ก็สืบเนื่องต่อกันมาอีกครับวันนี้ เป็นเรื่องเดียวกันแหละครับแต่ว่าแต่ว่าคนละเรื่องครับ
หมายความว่าจังเดียวกันแต่คนละเรื่อง
หมายความว่าจังไดเรื่องเดียวกันแต่ว่าคนละเรื่อง
เออ
เป็นเรื่องเดียวกันครับเรื่องเดียวกันนี่หมายความว่าคลิปวิดีโอนี่เป็นคลิปวิดีโออันเดียวกันครับแต่ว่ามันคนละเรื่องครับอันนี้ ไอ้เรื่องเมื่อกี้นี่คือเรื่องตัดใหม่เนาะพี่น้องบานี้เป็นเรื่องไอ้เอาวาวลงครับอันนี้ นี่ครับผมกำลัง กำลังสาวเสือกอยู่นี่ครับนี่ กำลังสาวเสือกอยู่ นี่ครับมาเบิ่งครับอันนี้ เพิ่นย้อนย้อนวาวครับย้อนวาว บ้านอีสานบ้านเฮาก็เรียกว่าย้อนวาวเนาะ ย้อนวาวไว้แต่มือว่านนี่ครับ มือว่านนี่ใส่ละพูนครับพุ่น แต่ว่าข้างขึ้นสอดแจ้งปลดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสู้มาเบิ่งจากมากันโอ้ยสู้เห็นพ่อขี่ครับ
ก่อนเร็ว
โอ้ได้ยินเสียงธนูละ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเทศกาลแลนวาวเนาะครับเนาะเทศกาลแลนวาวย้อนวาวครับ หลังจากที่เกี่ยวเขาเกี่ยว
ร่มข้างล่างบ่มีร่ม
นี่ยังเรียบร้อยเบิร์ดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้
ข้างล่างบ่มีร่มนี่ว่าต้นไม้
แต่ว่าข้างล่างนี่เงียบกิ๊บล่มครับบ่มีติง
แล้วกันซึ่งมีร่มแห้ง
ข้างทึ่งมีมีล่ม
อากาศมันเย็น
วาวเนี่ยมันต้องเล่นหางเล่นเดียวไหมเงียบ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 นะ
วิถีอีสาน
โอ้ขึ้นสูงขึ้นสั้นดีครับ ขึ้นสั้นทีรีเลยนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเฮายังซี่ละ ภาคอีสาน ถึง ฤดูการเล่นวาวก็เล่นครับ ช่วงปีใหม่ครับช่วงปีใหม่ตอนนี้ก็เดือนธันวาครับเดือนธันวา วันที่เท่าไหร่นี่ผมบ่ฮู้จัก <laughs> มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่ทราบ สิบสามสิบสาม
ไม่ทราบ <laughs> วันนี้วันนี้มื้อนี้วันที่สิบสามครับ สิบสามเดือนธันวา เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเรียบร้อยแล้วก็ลมหนาววีวีมากครับ
แอนเบาตัว
ครับก็แลนวาวครับแลนวาวย้อนวาวกันครับ
ผู้เฒ่าแลนวาวเนาะ
เอ่อผู้เฒ่าเล่นวาว
นี่เด็กหน่อยแลนวาวได้ผู้เฒ่าแลนวาว
นี่ครับเบิ้ง นี่แหละครับรุ่นนี้แหละครับนี่เล่นวาวครับนี่ <laughs> รุ่นนี้แหละครับ สมมือนี่หาเด็กหน่อยเล่นวาวนี่ยากแล้วครับอันนี้ มีแต่อันรุ่นเก่าๆครับเล่นวาวกัน หรือฝืนความเก่าความหลังพี่น้อง
อย่าลืมว่าตัวนู้ไหวเด้อเนี่ย
เออธนูไหวเดี๋ยวลงมาแล้วมาเบิ่งธนูเพิ่นครับลงมาแล้วมาเบิ่งธนูกันอีกทีหนึ่ง โอ้แต่ว่าวาวนี่ขึ้นขึ้นได้สั้นอีหลีอะ
ดังมวนวะเมื่อคืนนี่ดังมวนวะ นอนฟัง
โอ้มวนมวนมาเนี่ย
ว่ามันว่ามันเสียงอยู่ใส่วะเนี่ย
นี่แหล้วดังดูดูแต่ตัวนู้ไหวเนาะ เร็วๆหนู
นี่ครับเบิ้งเบิ้งเด็กน้อยเล่นวาวครับรุ่นรุ่นนี่แหละ <laughs> เล่นวาว
เออเล่นหางแล้ว
ซุมื้อนี้
กดเร็วๆ
ซุมื้อนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่เพิ่นเพิ่นบ่ค่อย
เนี่ยติดว่าติดไง คือบ่แม่น
เล่นปานใดครับแถวบ้าน
เร็วๆเร็วๆ
แต่ว่าบ้านอื่นเพิ่นก็สิพากันเล่นอยู่ล่ะแต่ว่าบ้านนี้เพิ่น มีแต่มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นนี้แหล้วครับเนี่ยบ่มีบ่แม่นผู้เฒ่ามีแต่เด็กน้อยรุ่นนี้แหล้วครับ เล่นว่าว
ดังจะเมื่อคืนมันดังดีมันขึ้นลมแห้ง
ล่ม ล่มทางล่างบ่มีมันล่มบน
แม่น
มีมีแต่ล่มบนล่มลาง
นี่ล่ะเขาเอิ้นลมวาว ลมหนาววาวเป็นที่ล่ะมันอยู่เทิงหันย้อนถึงมันก็ดีอยู่มันขึ้นสอดแจ้ง
อันนี้ยอดมือ ว่านนี่ครับสอดแจงปลดเลย อันนี้ โอ้บางคนโอ้ยางสั้นเลยพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้ถือว่าวาวนี่เฮ็ดได้ได้ดีเติบอยู่ ให้ว่าให้ว่าเข้าเข้าบ่ตั้งครับเนี่ย
มาบอกบอกเพิ่นแน่ว่าวิธีเฮ็ดเข้า
เข้าบ่ตั้ง
วิธีเฮ็ดเข้าวาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เป็นวาววาวอีแอครับ
บันไดอยู่นี่ว่าอันคม
ภาษาอยู่บ้านอยู่เย็น
ฮะ
เงียนไม่ติด
บ้านบ้านผมเอิ้นวาวอีแอ มีอยู่สองหางครับ สองหางแล้วก็ธนูเพิ่นสิติดไว้ทั้งหัว แล้วก็มีแอแอใหญ่กับแอน้อยครับแอใหญ่กับแอน้อย ไอตัวอันตัวปีกมันนะครับไอทางบ้านเอิ้นว่าแอ แอใหญ่แอน้อยวาวอีแอ
ยังแต่ยังไม่กิน โอ้ยว่า ลาบปลา โอ้โห โอ้โหเนี่ย อันง้อ
กำลังลงครับกำลังลงสงสัยสิลงหยวบเลยบางส่งนี่เพราะว่าข้างล่างข้างล่างว่ามีลมแล้ว
มันเตี้ยน
จังหวะนี้สิมีลมอยู่นี่ครับ <coughs> โอ้ยหางหางบ่ทอกันหาง เอาเจอเขาบ้านแล้ววะเนี่ย เจอเขาบ้านแล้ววะเนี่ยสวด จบ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปุ่น เปิดคาดว่ามันจะลงตรงหน้าบ่ลงตรงหน้าแล้วครับมันไปลงใส่หัวบาทนี่ ไปลงบ้านก็จะเสย <laughs> โอ้ย โอ้ยบ่นำไปเบิ่งเด้อบาดนี่ พี่น้องว่าสิบ่นำเบิ่งดอก เดี๋ยวนำเบิ่งจะข้าวมันไปตกวันไหนบ่าว พี่ละสวดลงพี่ละ ว่างก็บักขามีละ นี่ครับ หญ้าเขาเอิ้นหญ้าอีหยังนี่ผมบ่ฮู้จักนี่พี่น้องจำชื่อบ่ได้แล้วนี่ ติดเสียผ้าดีดีนี่ติดขาก็ดี นี่ครับ พูดอ่ะ แต่ว่าคันมันคันมันได้ติดชิ่งนี่ให้ว่าติดขึ้นมานำเลยครับนี่ติดเนื้อติดตัวนี่ มันลงใสมันลงใส
เสียงดังว่ามันนั่นพวก
โอ้พี่ โอ้ยพี่ครับมันลงบ้านเพื่อนพี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่แหละ
ไหวไหวไหว
ใส่ไว้ ใส่ไว้ตัวนี้
ไหวไหวคอยเด็ดเตียงดิ
โอ้
ไหวปะ นี่เดียวหัวมันไหวนี่มัน
อืม
คัดคัดจนอ่อนจนบางหมดละ
เออขัดอย่างดีเล่นวะ นี่ครับธนู
คัดจนบางหมดละ
ไปมานี่มาเนี่ย
นี่เข้ามัน
นี่นี่เข้า
นี่ผูกเข้าต้องผูกสี่
ไป
เจ็ดลัง
เอาเอาเอาล่องล่อง
วิธีผูกเข้าได้นี่
ล่องล่องอธิบายสุพีสุน้องฟังนะ
อธิบายนี่คือผูก ผูกให้มันกลายมาจะขืบกลัวๆ
อ๋อไก่
ให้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 เสียกเส้นล่างมันอยู่ตรงขอบขอบปีกเห็นปะ
อ๋อขอบปีกนี่
เสีย
แมน
เสียเสียงลางมันอยู่กันมองมุมจุด
อ่า ให้ว่า
แมนมุมจดของ
ของปี
ให้ว่าหลักหลักมันเลยมันนี่
ปีกอันนี้ให้มาประมาณยี่สิบเส้น
อืม
ทางนี้มันก็ได้ได้ทาขนานพอดีมันก็
อ๋อครับนี่พี่น้องจับจุดเบิ้งได้อเวลาเห็ดเข้าครับ
ย่ำขึ้นมันก็ที่อยู่ หันหันหันมันลงมาสี่คือ
เบิ้ง
มันนั่งมันแลนบ่ขึ้น
อืมเอ่อเข้านั่ง
หันมันขึ้นไปพี่หลายมันก็สูง
อืมเข้าเข้าตั้งพวด
มันก็เจิด อันนี้มันขึ้นมันลอยอันนี้พอดีนี่
นั่นร้อย อืม
อันนี้เข้า
เอาเอาให้เส้นล่างเพียงจุด
เมียน
อืมเส้นล่างเส้นล่างเพียงเพียงปีกเพิ่นพอดีครับ
ทำบ่
นี่ในใส่ปีกจังหน่อยแล้วนะปีกหอย
เมียน
ปีกหอยใส่ติ่งหูตุ่มหูน้ำจังหน่อย
ผูกว่าเป็นกับเรียนมันอยู่เล่นมันบ่ขึ้น
โว้ย
ติดธนู
อันนี้
อันนี้ทางบ้านเอื้อนบ่าวอีแอ พี่น้องบ่าวอีแอแต่ว่าบ้านอื่นเพิ่นบ่ฮู้ผมบ่ฮู้จักว่าเพิ่นสิเอื้อนอีหยังกัน แต่ว่าทางพี่เพิ่นเอื้อนบ่าวบ่าวอีแอครับ มันสีมีอยู่สองหางครับ ส่วนมากวาวที่บ้านเขาเจ้าเล่นกันก็มีวาวอีจุล่า วาวจุฬาแล้วก็วาวอีแอวาวอีหลุมประมาณนี้เนาะครับเนาะสามวาวที่พากันเล่นๆกันอยู่นี่ เอาโอเคเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับนำมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮาอีกแบบหนึงครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ